เรื่องราวของนักปั่นจักรยานที่กวาดรางวัลมานับไม่ถ้วน แต่เขานั้นอยาก advance ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองด้วยการทำลายสถิติโลกกับจักรยานคู่ใจที่มีไอเดียสร้างมันมาจากเครื่องซักผ้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอเดียบ้านๆกับพละกำลังที่มี มันจะพาเขาไปยังจุดสูงสุดได้หรือไม่ ในภาพยนตร์เรื่อง The Flying Scotsman สุดแรงปั่นเดิมพันเกียรติยศ แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับแกรมออบบี้ในวัยเด็ก ที่ทุกๆวัน เขานั้นก็จะโดนเพื่อนๆแกล้ง ทั้งทุบตี ทั้งฉี่ราดตัว ซึ่งพ่อแม่นั้นก็เห็นว่าลูกชายกลับมาสภาพนี้ทุกวัน กระทั่งในวันคริสต์มาสพ่อนั้นก็เรียกลูกมาคุย ซึ่งแกรมนั้นก็คิดว่าพ่อต้องดุด่าต่อว่า แต่ที่ไหนได้ พ่อนั้นจัดการเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อจักรยานคันแรกให้เขา แกรมที่เห็นนั้นก็ดีใจมาก ซึ่งตั้งแต่มีจักรยานคันแรก เขานั้นก็ใช้มันปั่นหลบหนีพวกหัวโจก กระทั่งในปี 1993 จากหนูน้อยในวันนั้น แกรมนั้นก็โตเป็นผู้ใหญ่ โดยเขานั้นก็รับจ็อบปั่นจักรยานส่งพัสดุตามที่ต่างๆ แต่วันนี้บริษัทดันเอาพัสดุให้เขาผิด ทำให้เขานั้นก็ต้องเสียเวลา เพื่อนร่วมอาชีพที่มาเห็น เขานั้นก็เข้ามาทำความรู้จัก บอกว่าเขานั้นมีชื่อว่าเมากี้ ก่อนจะแนะนำว่าถ้าแกไม่อยากเสียเวลาไปเปลี่ยนพัสดุ ก็ให้รอเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนกระ แล้วเราค่อยส่งพัสดุให้อีกคนเซ็นรับไป แค่นี้พวกเราเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลา แถมเมากี้ยังบอกว่าเขาน่ะเคยดูการแข่งขันของแกรมและเชียร์อยู่ตลอด แกรมเลยพูดขึ้นมา บอกว่าเขาน่ะเป็นนักปั่นก็จริง แต่ยังไงเราน่ะก็ต้องหารายได้เลี้ยงชีพ ต่อมาหากวันไหนแกรมน่ะไม่มีงาน เขาน่ะก็จะมาลงแข่งตามสถานที่จัดงานต่างๆ โดยที่แอนภรรยาของเขากับลูกก็จะคอยตามมาเชียร์อยู่ไม่ห่าง และนอกจากนี้เขายังมีร้านจักรยานเล็กๆเป็นของตัวเอง และในวันเดียวกันเราจะได้เจอกับบาทหลวงที่ชื่อว่าดักลาสที่จักรยานของเขานั้นเสียกลางทาง เขาเลยจูงมันมาหาร้านซ่อมแถวนั้น ก่อนจะได้เห็นร้านของแกรมที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านจักรยานเหมือนกัน แถมยังดูทันสมัยกว่าเยอะเลย แต่สุดท้ายเขานั้นก็เลือกที่จะมาใช้บริการร้านของแกรม ซึ่งพอเปิดเข้าไป เขานั้นก็ได้เห็นว่าแกรมนั้นเคยรับรางวัลมามากมาย และในตอนนั้นก็มีลุงที่ชื่อว่าโคบีมาต่อรองราคาซ่อมจาก 300 จะให้เหลือ 200 ให้ได้ แต่แกรมนั้นก็ลดให้ไม่ได้ ทำให้โคบีเนี่ยก็พูดจาเหน็บแนมเขาไม่หยุด แกรมเลยขอท้า บอกว่าเขาจะปั่นจักรยานไปส่งโคบี้ที่บ้าน และถ้าเขาปั่นไปถึงก่อนรถยนต์ โคบี้ต้องจ่ายให้เขา 300 แต่ถ้าโคบี้ถึงก่อน เขานั้นก็จะยอมลดให้ ก่อนจะหันไปบอกดักลาสให้ติดรถไปด้วยกัน เพื่อเป็นพยานในการประลองครั้งนี้เท่านั้นแหละ พวกเขานั้นก็เริ่มสตาร์ท ซึ่งโคบี้นั้นก็เหยียบสุดตีน แต่ถึงอย่างนั้นเขานั้นก็ต้องเสียเวลาติดไฟแดง ต่างจากจักรยานที่มุดได้มุดเอา เข้าทางแคบๆได้สบายๆ โคบี้ที่เห็นอย่างนั้น เขาเลยจัดการใช้ทางลัด และเมื่อใกล้ถึงประตูหน้าบ้าน เขานั้นก็หักเลี้ยวไปเฉี่ยวแกมจนล้มลง แถมยังอ้างว่าเขาน่ะมาถึงก่อน เลยจะจ่ายแค่ 200 เท่านั้น ดักลาสที่เห็นว่าแกรมน่ะลงทุนขนาดนี้ เขานั้นก็งง ก่อนจะแนะนำตัวกับแกรม เชื้อเชิญให้แกรมน่ะไปเล่นที่อู่เรือของเขา หลายวันต่อมาแกมกับเมากี้ก็เจอกันระหว่างพัก พวกเขาเนี่ยก็มานั่งเมาท์มอยกัน ซึ่งเมากี้เขาน่ะก็เอาข่าวของนักปั่นคนหนึ่งให้ดู ที่เพิ่งได้แชมป์โอลิมปิกมาหมาดๆแถมคริสบอร์ดแมนคนนี้ยังจะอยากสร้างสถิตินักปั่นที่โหดที่สุด ซึ่งแกมที่ฟังจบเขาเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไร และพอจะกลับไปทำงานต่อแฮนด์จักรยานของเขานั้นก็เสีย เขาเลยบอกให้เพื่อนล่วงหน้าไปก่อนได้เลย ซึ่งเขานั้นก็ซ่อมแฮนด์อยู่นาน ก่อนจะหมุนมันกลับฝั่งและลองปั่นดู ซึ่งมันน่ะก็ปั่นได้ดี จนเขาน่ะก็ปั่นตามหลัง แถมยังแซงเมากี้ได้เฉยเลย แกมนั้นก็มีไอเดีย เลยนัดเมากี้น่ะมาที่ร้าน ซึ่งในตอนนั้นเมากี้น่ะก็ได้เจอเพื่อนของแอน จนเขาน่ะก็มีอาการปิ๊งรัก จากนั้นทั้งคู่น่ะก็แอบไปขโมยของหาอะไรที่โบสถ์ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนมีคนมาเห็นทั้งคู่พอดี ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือดักลาสที่ตามมาเคาะเรียกอยู่หน้าประตู แกรมที่กลัวความผิด เขาน่ะก็รีบแก้ตัว บอกว่าเขาน่ะไม่ได้ขโมยอะไร เพราะของพวกนี้มันเป็นของเหลือใช้ ที่เขาจะเอามา modify ให้มันกลับมาใช้งานได้ ดักลาสที่ฟังจบ เขาน่ะก็งง เพราะว่าเขาน่ะไม่ได้มาจับขโมย แค่จะมาถามว่าแกรมน่ะซ่อมจักรยานเขาเสร็จหรือยัง ซึ่งไหนๆแกรมน่ะก็โป๊ะออกมา เขาเลยอยากรู้ว่าแกมน่ะจะสร้างอะไรยังไง แกมเลยจัดการสาธยายให้ฟัง บอกว่าเขาจะทำจักรยานที่เบาและเร็วที่สุด เพื่อที่เขาจะสร้างสถิติใหม่ให้ได้ เมากี้ที่ฟัง เขาน่ะก็ติดอยู่อย่างเดียว ว่าถ้ามันจะไปถึงขั้นนั้น เราน่ะก็ต้องมีงบ ต้องมีสปอน ไหนจะสนามซ้อมระดับโลก เราจะปัญญาที่ไหนเดินทางไปที่นั้น ได้ยินอย่างนั้น แกรมน่ะก็บอกทันทีว่านี่มันหน้าที่ของเมากี้ เพราะจากนี้ไปเมากี้จะต้องเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เขา ส่วนดักลาสที่เห็นด้วยกับไอเดียนี้ เขานั้นก็ขอช่วยเหลือ โดยให้ใช้อู่เรือของเขาเป็นที่สร้างจักรยานให้แกรม ต่อมาแกมนั้นก็นั่งดูสถิติเก่าๆของ The R Course เพราะว่านี่คือสถิติที่นักปั่นทั่วโลกนั้นต่างเกรงขาม เพราะน้อยคนที่จะกล้าทำลายสถิติในการปั่นหลายสิบไมล์กับเวลาเพียง1ชั่วโมง และปัจจุบันก็มีนักปั่นไม่ถึง 40 คนที่ทำลายสถิติพวกนั้นได้ หลายวันต่อมาเมากี้นั้นก็เริ่มงานมาหางบขอสปอนเซอร์ ซึ่งพนักงานต้อนรับที่นี่เธอนั้นก็จำเขาได้ว่าเมากี้เคยเป็น messenger มาส่งของที่นี่ทำเอาเขานั้นก็แอบอายเบาๆ จากนั้นเขานั้นก็ได้เข้าพบผู้บริหารเล่าเรื่องของแกรมให้ฟัง ซึ่งผู้บริหารคนนี้เขานั้นก็เคยได้ยินชื่อของแกรมมาบ้างเท่านั้นแหละเมากี้เลยจัดการบิวบอกว่ามันคงจะดีไม่ใช่น้อย หากว่ามีนักปั่นชาวอังกฤษอย่างแกมได้ทำลายสถิติกับเขาบ้าง และผู้บริหารคนนี้เขานั้นก็หลงใหลการปั่นอยู่ไม่ใช่น้อย เลยยินดีจะสนับสนุนงบนิดหน่อยให้แก่พวกเขาไป หลังคุยงานเสร็จเมากี้นั้นก็บังเอิญเจอเพื่อนของแอน เขาเลยไม่รอช้า รีบเข้าไปทำความรู้จักสนิทสนมกับเธอ ส่วนแกรมในตอนนี้ เขานั้นก็ปรึกษาภรรยา โดยที่แอนนั้นก็ยินดีจะ support เขาทุกอย่าง ก่อนจะลองถามดู หากว่าเขาทำลายสถิติไม่ได้ เขาน่าจะเป็นยังไงต่อ แต่สำหรับแกรม เขาน่ะไม่ได้คิดเรื่องนั้น เพราะเชื่อว่ายังไงตัวเองน่ะก็ต้องทำได้ ซึ่งทุกๆวัน เขาน่ะก็ซ้อมอย่างบ้าคลั่ง พยายามจะ modify จักรยานให้เบาและเร็วที่สุด แต่ว่าทำเท่าไหร่มันก็ยังไม่โดนใจ จนกระทั่งเขานั้นก็มองไปเห็นเครื่องซักผ้าของภรรยาและจ้องมองดูการทำงานของมันที่มันหมุน 1,000 กว่ารอบต่อ1นาทีเขาเลยจัดการชำแหละเครื่องซักผ้าของเมียเพื่อดูฟันเฟืองและตลับลูกปืนของมันแอนที่กลับมาเห็นเธอน่ะก็ถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียว จากนั้นเขาน่ะก็เอาตลับลูกปืนมาใช้กับจักรยานจนทุกคนที่เห็นนั่นก็อึ้งอยากจะรู้ว่าเมียเขาจะไม่ด่าตายหรือไงและหลังจากที่เขาลงมือประดิษฐ์จักรยานอย่างหนักหน่วงเขานั้นก็พร้อมจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูว่านี่มันคือ BMX ตัวล่าสุดที่เขาเรียกมันว่า Old Faithful ที่มีส่วนผสมมาจากเครื่องซักผ้าของเมียนั่นเองทุกคนที่มองดูก็ต่างชื่นชมในความพยายามของเขาแต่พอลอง test มันน่ะก็ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่มากี้เลยพูดตรงๆบอกว่าเราน่ะเอาแต่ซ้อมกันเองไม่เคยได้ลอง test กับเทคโนโลยีที่ทันสมัยแถมอะไรพวกเราน่ะก็ประดิษฐ์กันเองมั่วๆแล้วมันจะไปทำลายสถิติอะไรได้ซึ่งแกมที่ไม่รับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนเขาน่ะก็โกรธบอกว่าจักรยานคันนี้มันน่ะสร้างตามกฎฟิสิกส์ทั้งหมดและมันจะทำลายสถิติให้ดูก่อนที่เขาน่ะจะหัวเสียต่อว่าเมากี้อย่างแรงแต่ถึงอย่างนั้นเมากี้นั้นยังเดินหน้าทำงานเป็นทีมแถมเขายังเสียสละตั๋วเครื่องบินให้แอนไปดูสามีส่วนค่าตั๋วของเขาเขายินดีจะจ่ายเองทั้งหมดแอนที่ได้ยินเธอนั้นก็ซึ้งในน้ำใจของเขากระทั่งมาถึงวันทดสอบสถิติพวกเขานั้นก็เดินทางมาที่นอร์เวย์มายังสนามแข่งระดับโลกโดยที่มีกรรมการจาก UCI มาพิจารณาในการทดสอบนี้แถมอีกคนเขามีชื่อว่าโมเซอร์คืออดีตแชมป์นักปั่นเจ้าของสถิติเดิมที่ตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในกรรมการ UCI เช่นกันในตอนนั้นเมากี้นั้นก็ได้เซอร์ไพรส์กับเพื่อนที่เขาหาจักรยานที่ทันสมัยที่สุดมาให้โดยที่รูปทรงและการทำงานมันเหมือน Old Faithful ของแกรมทุกอย่างก่อนจะขอให้แกรมใช้คันนี้ลงสนามแกรมที่เห็นนั้นก็รีบเข้าไปดูแต่ก็ได้เห็นถึงความแตกต่างหลายจุดเพราะว่ามันดูทั้งใหญ่ทั้งหนักกว่าจักรยานของเขาเมากี้เลยรีบบอกหากว่าแกรมใช้คันนี้ในการทดสอบและทำลายสถิติได้จริงๆเราน่ะจะได้สปอนเซอร์ยาวๆแกรมที่ฟังนั้นก็คิดหนักก่อนจะตกลงและยอมใช้คันนี้ลงสนามก่อนเริ่มทำการทดสอบโมเซอร์นั้นก็เดินเข้ามาทักทายแกรมแต่กรรมการ UCI คนอื่นเขานั้นก็แซวแรงกลัวว่าแกรมจะทำลายสถิติของโมเซอร์ไม่ได้และเมื่อถึงเวลาทดสอบเจ้าหน้าที่นั้นก็ mark จุดสถิติและจำนวนรอบของโมเซอร์และบอกว่าแกรมต้องปั่นให้ได้มากกว่า 250 รอบด้วยระยะทางกว่า 31 ไมล์ในเวลา 1 ชั่วโมงถึงจะทำลายสถิติของโมเซอร์ได้และหลังสิ้นเสียงนับถอยหลังแกรมนั้นก็จัดการออกตัวโดยภรรยาที่ลุ้นเธอก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจไม่ขาดและหากเขาปั่นไปถึงจุดตั้งต้นก็นับเป็นจำนวน1รอบโดยที่เขานั้นก็ต้องปั่นเช่นนั้นห้ามหยุดเด็ดขาดกระทั่งผ่านไปเกือบ30 นาทีเขานั้นก็ปั่นไปได้กว่า 86 รอบและเขานั้นก็จ้ำเอาจ้ำเอาปั่นด้วยความไวสูงจนเขานั้นก็เริ่มมีท่าทีเหนื่อยล้าขึ้นมาและเหลือเวลาเพียงแค่1 นาทีแกมยังขาดอีกตั้งหลายรอบทำให้การจดบันทึกครั้งนี้มันนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเขาเลยตะโกนโวยวายบอกว่านี่มันไม่ใช่จักรยานของเขาและเขาจะทำการทดสอบด้วย Old Faithful ของเขาเท่านั้นแอนที่เห็นท่าทีร้อนใจของสามีเธอก็พยายามพูดจาให้เขาสงบลงและแกรมที่เริ่มเย็นลงเขานั้นก็เดินตรงไปหาเหล่ากรรมการเพื่อที่จะขอทดสอบอีกครั้งแต่กรรมการ UIC พวกเขานั้นก็หัวเราะแถมโมเซอร์ที่เห็นว่ามันอันตรายเกินไป เขานั้นก็เตือนแต่แกมนั้นก็ไม่ฟังบอกว่าเขาจะขอทดสอบอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เช้าก่อนที่เขาจะชี้หน้าใส่กรรมการพวกนั้นที่พวกมันนำมาหัวเราะเยาะใส่เขา ในคืนนั้นแกรมนั้นก็ตั้งเวลาตื่นมากินน้ำทุก2 ชั่วโมงจนเขานั้นก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนส่วนเมากี้เขานั้นก็จัดการรื้อจักรยานและประกอบโอเฟสฟูให้เพื่อนเหมือนเดิมและก่อนการทดสอบเพียงไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็พากันตื่นสายแกรมนั้นก็เตรียมจะโวยวายใส่เพื่อนก่อนจะได้เห็นว่าเมากี้ประกอบโอเฟสฟูให้เขาจนเขาที่เห็นนั้นก็ยิ้มอย่างดีใจก่อนที่พวกเขาจะรีบตรงไปที่สนามแข่งเพื่อทำการทดสอบอีกครั้งแต่เหล่ากรรมการที่คิดว่ายังไงแกมนั้นก็ทำไม่ได้พวกเขาเลยลีลาเดิน slow life ออกมาดูส่วนเจ้าหน้าที่ก็เริ่มทำการนับถอยหลังแกรมที่ได้ปั่นจักรยานคู่ใจเขานั้นก็สับขารัวๆแถมมันดูจะพลิ้วกว่าคันเมื่อวานเยอะเลยจนเขานั้นก็ทำเวลาได้เป็นอย่างดีขนาดเจ้าของสถิติเก่าอย่างโมเซอร์เขานั้นก็เอ่ยปากชมโดยที่สถานีโทรทัศน์ก็เริ่มเข้ามาถ่ายทำผ่านไป30นาทีแกรมนั้นก็ยังทำรอบได้เป็นอย่างดีโมเซอร์ที่อดใจไม่ไหวเขานั้นก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจและตอนนั้นเขานั้นก็ปั่นจนทำลายสถิติของโมเซอร์ได้สำเร็จแถมยังเหลือเวลาตั้งหลายนาทีโดยที่เขานั้นก็ยังคงปั่นไม่หยุดพร้อมสร้างสถิติใหม่ให้ตัวเองที่เขานั้นปั่นได้มากกว่า250รอบทำให้แอนกับเมากี้ก็ถึงกับร้องเฮด้วยความดีใจกับสถิติของแกรมใน The Records แต่พอถึงเวลาเฉลิมฉลองเขาเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกไปฉลองกับทุกคน ต่อมาหลังเดินทางกลับเขานั้นก็ตรงมาหาดักลาสดักลาสที่ดีใจก็เอ่ยปากชมเขาไม่หยุดดีใจกับความสำเร็จของเขาส่วนภรรยากับเพื่อนๆในตอนนี้พวกเขานั้นก็มารอดูเทปการจดสถิติที่กำลังออกอากาศในทีวีซึ่งเจ้าตัวที่ไม่อยากดูเลยปั่นจักรยานไปทั่วแต่ตอนนั้นจักรยานของเขานั้นก็ดันมีปัญหาเขาเลยเดินไปที่บาร์แถวนั้นเพื่อที่จะเข้าไปใช้โทรศัพท์ข้างในและมีชายคนหนึ่งที่จ้องมองมาที่เขาก่อนที่เขาจะมารู้ภายหลังว่าชายคนนั้นคือกลุ่มเพื่อนที่เคยรังแกเขาในตอนเด็กๆแถมพวกเขายังจะเดินตามมาหาเรื่องแกมจะทำเหมือนในวันวานที่พวกมันเคยรังแกเขาซึ่งแกมที่ยังกลัวฝังใจไม่หายเขานั้นก็รีบเอาจักรยานมากันเอาไว้พร้อมกับขู่พวกมันกลับไปก่อนจะรีบไปจากที่นี่ด้วยความหวาดกลัวและเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนั้นแกรมนั้นก็ลงแข่งชิงแชมป์โลกแม้ว่าเขาจะมีเวลาเตรียมตัวเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็ตามแต่ว่าเขาที่ก็หายแชมป์มากก็ไม่สนชั่วโมงบินอะไรทั้งนั้นส่วนบาทหลวงดักลาสที่กำลังทำหน้าที่ก็ดูการแข่งขันผ่านทีวีสวดไปด้วยดูไปด้วยลุ้นจนเกือบส่งเสียงเชียร์และเมื่อเริ่มแข่งขันแกมนั้นก็ค่อยๆออกตัวก่อนจะสับน่องรัวๆมุ่งมั่นจะเอาแชมป์โลกให้ได้กรรมการกลุ่มเดิมที่มาดูพวกเขานั้นก็จ้องตาไม่กระพริบซึ่งสุดท้ายแกมนั้นก็กลายเป็นแชมป์โลกในเวลาที่ไวที่สุดสร้างสถิติใหม่อีกแล้วทำให้ครอบครัวและเพื่อนก็ต่างพากันมีความสุขไปด้วยและในคืนเฉลิมฉลองเมากี้ได้เห็นว่าแกมนั้นไม่ไปร่วมงานเขาเลยเดินเข้ามาตามแต่พอสัมผัสตัวเรียกเพื่อนอยู่ๆแกรมนั้นก็ตกใจอย่างแรงและพูดขึ้นมาบอกว่าอาการพวกนี้มันมีบางอย่างในจิตใจของเขาที่เขานั้นต้องควบคุมมันให้ได้เมากี้ที่ฟังนั้นก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเพื่อนหมายถึงอะไร หลังจากได้แชมป์โลกกลับมาภรรยากับลูกๆก็มารอต้อนรับทั้งคู่ทำให้ตั้งแต่นั้นมาเขานั้นก็กลายเป็นคนดังกลายเป็นคนมีชื่อเสียงถูกเชิญไปออกงานนับไม่ถ้วนแถมไปแข่งรายการไหนเขาก็มักจะได้แชมป์กลับมาจนกรรมการกลุ่มเดิมก็เริ่มทำการคัดค้านเรียกทีมประชุมหารือมองว่าการปั่นของแกรมมันดูอันตรายเสี่ยงต่อผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นซึ่งเมื่อข่าวนี้ถูกตีพิมพ์ออกไปแกรมนั้นก็หัวร้อนแถลงข่าวบอกว่าเขาก็ทำตามกฎของ UCI ทุกอย่างและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ UCI เนี่ยโจมตีเขาซึ่งตั้งแต่นั้นมาเขานั้นก็ต้านทุกข้อกล่าวหาของ UCI และจัดการประดิษฐ์จักรยานขึ้นมาใหม่เห็นบอกว่าการปั่นของเขาเนี่ยไม่ปลอดภัยเขาเลยจัดการใส่ล้อเพิ่มยังไงเนี่ยก็ไม่มีล้มแน่นอนซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเหล่ากรรมการเนี่ยก็ยิ่งหมั่นไส้เขาเข้าไปใหญ่จัดการคุมเข้มหนักกว่าเดิมตรวจสอบเขาทุกขั้นตอนขนาดว่าอานจักรยานเกินมาแค่5 เซนพวกเขานั้นก็ไม่ยอมแกลมเลยจัดการตัดอานทิ้งมันตรงนั้นเลยแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่ยอมอีกทำให้เมากี้ก็ต้องไปหายืมอานจักรยานคนแถวนั้นเอามาประกอบให้เขาใหม่และก่อนจะเริ่มการแข่งขันเพียงไม่กี่นาทีเมากี้นั้นก็มากระซิบบอกเพื่อนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางการปั่นที่มือกับหน้าอกต้องห่างกันระยะหนึ่งเพื่อความปลอดภัยต่อแกรมและผู้เข้าแข่งขันคนอื่นซึ่งแกรมที่ได้ยินนั้นก็ไม่ยอมบอกว่าเขาน่ะปั่นท่านี้มาโดยตลอดเมากี้ที่หวังดีนั้นก็เตือนเพื่อนเพราะว่านี่มันคือกฎของที่นี่หากเราไม่ทำตามเราน่ะก็จะพลาดหรือถูกตัดสิทธิ์ได้เลยแต่แกรมนั้นก็หัวร้อนอีกแล้วต่อว่าเพื่อนและไล่เขาออกจากการเป็นผู้จัดการทันทีและเมื่อเริ่มการแข่งขันไม่นานอยู่ๆแกรมนั้นก็มีอาการแปลกๆเริ่มเหม่อลอยก่อนที่เขาจะล้มลงบาดเจ็บทำให้ทุกคนที่เห็นก็ต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเขาที่เจ็บหนักก็ต้องรักษาตัวอยู่นานส่วนเมากี้ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเขานั้นก็ผิดใจกับเพื่อนเรื่อยมาเวลามีอะไรก็จะฝากภรรยาไปบอกภรรยาของแกรมอีกทีและแกรมในตอนนี้เขาที่ต้องรักษาตัวก็มีอาการเครียดกลายเป็นคนติดเหล้าไม่สนใจลูกเมียมองว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้กระทั่งวันนั้นก็มีคนมาขอเรียกเขาหน้าบ้านแกรมที่ตกใจนั้นก็หาที่หลบเพราะไอ้คนที่มาขอเรียกคือเพื่อนที่เคยกลั่นแกล้งเขานั่นเองแถมไอ้หมอนี้ยังพูดจาถึงวันเก่าๆล้อเลียนว่าเขาน่ะอ่อนแอพูดลามไปถึงสมัยเด็กๆที่พวกมันเคยทำอะไรไว้กับแกมมากมายแกรมที่ได้ยินอย่างนั้นเขาน่ะก็หวาดกลัวก่อนจะร้องไห้โฮออกมาอย่างหนักซึ่งเขาที่ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากอดีตได้ก็ตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองแต่ก็โชคดีที่มีคนมาเห็นเหตุการณ์และเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างปลอดภัยภรรยาที่รู้เรื่องเธอนั้นก็ช็อกรีบเข้ามาดูอาการซึ่งพอเห็นว่าเขาน่ะไม่ได้เป็นอะไรมากเธอน่ะก็ขอร้องให้เขาเข้ารับการบำบัดอย่างจริงจังแต่ว่าแกรมนั้นก็ปฏิเสธเชื่อว่าเขาจะหายจากอาการพวกนี้ด้วยตัวเองทำให้แอนที่ได้ยินนั้นก็โกรธก่อนจะเดินเสียใจออกไป หลายวันต่อมาแกรมนั้นก็มาหาดักลาสซึ่งดักลาสนั้นก็แจ้งข่าวบอกว่าอีกไม่นานเขากำลังจะย้ายไปจากที่นี่ก่อนจะขอร้องอยากให้แกรมนั้นระบายความรู้สึกข้างในออกมาดีกว่าเก็บมันเอาไว้ลำพังซึ่งดักลาสพูดขนาดนี้แกรมนั้นก็ไม่ยอมเล่าทำให้ดักลาสนั้นก็เล่าเรื่องภรรยาของเขาว่าเธอน่ะว่ายน้ำเก่งมากแทบจะเป็นครูสอนว่ายน้ำได้เลยแต่สุดท้ายเธอน่ะก็จมน้ำตายและนี่น่ะก็ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ว่าเธอน่ะตั้งใจเพราะว่าเธอแบกรับเรื่องราวต่างๆคนเดียวไม่ไหว ก่อนเขาจะสอนว่าการที่แกมน่ะได้พูดหรือได้ระบายออกมาบ้างยังไงมันก็ดีกว่าแบกเอาไว้ทั้งหมดแกมที่ได้ยินนั้นก็เงียบไปก่อนจะกลับไปรื้อจักรยานในกลุ่และบอกกับภรรยาว่าเขาน่าตัดสินใจแล้วที่จะเข้ารับการบำบัดเพื่อที่เขาจะกลับมาลงแข่งได้อีกครั้งและตั้งแต่นั้นมาในปี 1994 แกมก็เริ่มกลับมาปั่นจักรยานและกลับมาลงแข่งอีกครั้งส่วนเขานั้นก็ได้ฉายาว่าซูเปอร์แมนโดยมีเมากี้ที่กลับมาเป็นผู้จัดการให้เขาอีกครั้งและในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี 1995 ทุกคนนั้นก็ต่างจับตาดูในการกลับมาของแกมโดยทีวีนั้นก็ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกส่วนดักลาสที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเขานั้นก็ฟังการแข่งขันอย่างตั้งใจรอรุ้นไปพร้อมๆกันและเมื่อเริ่มปล่อยตัวแกมนั้นก็สับน่องรัวๆปั่นแบบกระหายแชมป์สุดๆแม้ว่าจะกลับมาจากการรักษาตัวแต่ว่าเขานั้นก็นิ่งทำเวลาได้เป็นอย่างดีจนเหล่ากองเชียร์ก็ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นและวินาทีนั้นประวัติศาสตร์นั้นก็ต้องจารึกชายที่ชื่อว่าแกรมออฟบี้ได้คว้าแชมป์โลกไปถึงครั้งที่2พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองอีกครั้ง โดยที่เหล่านักปั่นท่านอื่นก็ยอมรับในความเร็วยอมรับในตำแหน่งซูเปอร์แมนของเขากับการสร้างสถิติในปี 1993 และปี 1995 และในปัจจุบันเขานั้นก็ยังคงปั่นจักรยานแต่ปั่นเพื่อความสุขเป็นส่วนใหญ่ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 7 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป